www.samulet.com ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่าความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู กูรูแนะนำพระเครื่องสุดขลัง เครื่องรางวัดดัง มีพลังพุทธคุณ หนุนนำชีวิต ในคลิปนี้ผมก็จะขอมาแนะนำวัตถุมงคลซึ่งผมคัดสรรแล้วก็พิจารณาแล้วว่าเป็นของดีของขลังทรงพลังมีพลังพุทธคุณ หนุนนำชีวิตทุกๆท่านได้จริง ตรงตามสโลแกนของผม วัตถุมงคลที่จะแนะนำท่านในคลิปนี้คือตะกรุดครับ เป็นตะกรุดสุดขลัง ชื่อว่าตะกรุดมอญแปลง อ้าวจำชื่อกันไว้ให้ดีนะครับ ตะกรุดมอญแปลงของใครทำใครสร้างล่ะ ก็เป็นตะกรุดมอญแปลงของหลวงปู่ครูบาคำฝั้น อินทวันโน แห่งวัดกอโชคจังหวัดเชียงใหม่ ว่าถึงตะกรุดมอญแปลงมีคำว่ามอญแล้วก็มีคำว่าแปลง หลวงปู่ครูบาคำฝั้นเนี่ย ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ล้านนา ท่านเชี่ยวชาญพระเวทพระเลขพระยันตามตำรับตำราล้านนาโบราณ เรียกว่าพระยันล้านนานี่หลวงปู่ครูบาคำฝั้นท่านศึกษามาเยอะท่านเรียนมาหมดแล้วก็รู้จริง รู้แจ้งเห็นจริงทำแล้วก็เกิดประสิทธิภาพจริง แล้วหลายคนก็คงจะทราบว่าหลวงปู่ครูบาคำฝั้นเนี่ยท่านเป็นพระเกจิอาจารย์เชื้อสายมอญรามันนะเป็นรามันล้านนา เป็นมอญล้านนา ดังนั้นคำว่าตะกรุดมอญแปลงมอญก็คือรามันมอญแปลงก็คือการแปลง การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี กลับร้ายกลายเป็นดี จึงเป็นเคล็ดวิชาอาถรรพ์เคล็ดวิชาโบราณ ซึ่งหลวงปู่ครูบาคำฝั้นท่านเรียนท่านศึกษามาจริงทำเสกสร้างได้เข้มขลังจริง ท่านจึงสร้างเป็นตะกรุดมอญแปลงขึ้นมาเพื่ออะไรครับอ้าวเดี๋ยวมาเข้าเนื้อหากันสักนิดหนึ่ง หลวงปู่ครูบาคำฝั้นอินทวันโนแห่งวัดกอโชคจังหวัดเชียงใหม่ ท่านได้จัดสร้างตะกรุดสุดขลังเป็นตะกรุดสุดวิเศษขึ้นมาตามตำรับตำราล้านนาลามันโบราณ เรียกว่าตะกรุดมอญแปลงปลุกเสกเดี่ยวซะด้วย เน้นทางด้านมหาเสน่ห์โดยตรงนี่เขาเขียนไว้ชัดเจนขีดเส้นใต้สองเส้นว่า เน้นทางด้านมหาเสน่ห์โดยตรง เสริมเสน่ห์ในเรื่องของความรัก เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครเห็นใครชม ใครเห็นใครรัก แหมคำนี้เพราะ ใครเห็นใครชม ใครเห็นใครรัก เสริมชะตาราศี ทำให้ดวงดี ดวงเด่น แล้วก็เสริมพลังแห่งโชคลาภ อำนาจวาสนา หน้าที่การงาน การเงิน ยศตำแหน่งให้เจริญรุ่งเรือง ตะกรุดนี้คำว่ามอญแปลงก่อนนะครับ พระยันมอญแปลงเนี่ยครูบาอาจารย์ตำรับตำราโบราณท่านหมายใจท่านพึงให้ประดิษฐ์พระยันมอญแปลงเพื่อ ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางไหนอ้าวก็ต้องแน่อยู่แล้วล่ะครับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเสริมสง่าราศีให้ดีขึ้นชีวิตดีขึ้นโชคชะตาดีขึ้นดวงดีขึ้นการงานก็ต้องดีขึ้นการเงินต้องดีขึ้นค้าขายทำมาหากินธุรกิจการค้าดีขึ้นแล้วที่ท่านเน้นว่าเน้นทางด้านมหาเสน่ห์โดยตรงก็แปลว่า เปลี่ยนแปลงตนเองนะท่านผู้มีตะกรุดเนี่ยด้วยอำนาจของพระเลขพระยันต์อำนาจของพลังจิตของปู่ครูบาคำฝั้นจะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนจิตบิดใจคนที่เรามุ่งหมายปองไว้คนที่เรามุ่งมา่ปรารถนาใครที่พบหน้าเห็นหน้าเราเกิดความเมตตา เป็นกระแสแห่งความเมตตาธิคุณเป็นเมตตามหาเสน่ห์ยิ่งยิ่งขึ้นไป คำว่ามอญแปลงต้องแปลงให้ดีขึ้นถ้าแปลงไม่ดีขึ้นมอญก็ไม่ต้องแปลงก็ได้จริงไหมครับอ้าวถ้าเขาบอกว่าเน้นด้านมหาเสน่ห์ก็แปลว่าผู้คนทั้งหลายที่เราพบ เห็นหน้าเราพบเห็นหน้าเขาเขาพบเห็นหน้าเรารวมถึงผู้คนที่เรามุ่งมาดหมายปองผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดีเกิดกระแสแห่งความเมตตาแปลงหน้าตาเราจากเป็นคนธรรมดาสามัญกลับกลายเป็นคนที่อยู่ในใจเขานี่อยู่ในจิตในใจเขาหวนคิดถึงคะนึงหาว่ากันอย่างนั้น เหตุนี้ตะกรุดมอญแปลงจึงเหมาะกับใครครับเหมาะสำหรับสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่ต้องการกระแสต้องการให้มีกระแสแห่งความเมตตาโดดเด่นในสังคมเรียกว่าสะกิด จิตสะกิดหัวใจเป็นที่เคลิบเคลิ้มรักใคร่หลงไหลแก่ผู้พบเห็นทั้งหลาย ว่ากันจริงๆถอดความให้ท่านฟังก็ได้ง่ายๆว่าเหมาะแก่เรื่องเมตตามหาเสน่ห์ เหมาะแก่เรื่องเมตตามหานิยมผู้ชายบูชาใช้ ด้วยความเคารพนับถือก็จะเป็นเสน่ห์เสริมเสน่ห์ผู้หญิงใช้ด้วยความเคารพนับถือก็จะเป็นมหาเสน่ห์มหาละทวยงวยงงยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วเหมาะกับใครอีกเหมาะกับพ่อค้าแม่ขายครับพ่อค้าแม่ขายเนี่ยถ้าเป็นเสน่ห์เรามีเสน่ห์เป็นที่ดึงดูดตาเป็นที่อยู่ในจิตในใจของเขาแล้วแล้วก็ค้าง่ายขายคล่องซื้อง่ายขายคล่องภาษาล้านนาท่านบอกว่าซื้อแม่นขายหมานคือขายดีขายคล่องมีผู้คนแวะเวียนมาซื้อหา มีผู้คนแวะเวียนมาใช้บริการมากมายตะกรุดมอญแปลงเมื่อกี้ผมบอกแล้วเหมาะกับผู้ชายผู้หญิงทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เป็นพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจการค้าเจรจานายหน้านายประกันทั้งหลายนี่เหมาะนะครับแล้วก็เหมาะกับศิลปินดารานักร้องนี่เอาศิลปินดารานักร้องประเภทไหนล่ะนี่เผลอๆท่านก็เป็นนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีเน็ตไอดอลกันใช่ไหมครับแหมดังชั่วข้ามคืนเหมาะกับศิลปินดารานักร้องศิลปินต่างๆอย่างเช่นลิเกแสดงลิเกแสดงดนตรีแสดงหมอลำแสดงการละเล่นต่างๆเซิ้งฟ้อนนี่คือศิลปินดาวตลกนักร้องดาราใช้ได้หมด อาชีพที่ต้องพบปะผู้คนมีอาชีพอะไรมั่งหูก็เยอะแยะครับนายหน้านายประกันต้องไปพบปะลูกค้าพ่อค้าแม่ขายนี่ก็ใช่หรือแม้แต่ท่านรับราชการในตำแหน่งแห่งที่ซึ่งจะต้องพบปะผู้คนทั้งหลายพบปะกับหัวหน้างานนี่ก็เหมาะเพราะว่าจะเสริมเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยม เป็นเมตตามหาเสน่ห์เป็นที่ ติดอกถูกใจแก่ผู้พบเห็นตะกรุดมอญแปลงของหลวงปู่ครูบาคำฝั้น แห่งวัดกอโชคเนี่ยคำว่ามอญแปลงครูบาอาจารย์ท่านหมายใจท่านพึงหมายอธิบายว่าแปลงให้ดีขึ้นเหมือนอะไรเหมือนพลายชุมพลครับคำว่ามอญแปลงนี่ก็คือพลายชุมพลในเสภาขุนช้างขุนแผนพลายชุมพลลูกขุนแผนกับนางแก้วกริยาเนี่ยจะไปช่วยพ่อขุนแผนจัดการกับจมื่นไวยวรนาถก็แปลงกายเป็นมอญ เป็นมอญใหม่มาท้าสู้นะพระพันวรรษาก็จะต้องให้เจ้าหมื่นไวยวรนาถออกไปสู้ด้วยทีนี้แหละ พลายชุมพลกับขุนแผนก็จะได้ทำลายเสน่ห์ที่เถนขวาดมันทำเอาไว้ก็ขนาดพระไวยหรือว่าเจ้าหมื่นไวยวรนาถเนี่ยมีเวทมนต์คาถามีวิชาอาคมไม่แพ้ขุนแผนผู้พ่อเลยก็ยังโดนเสน่ห์มนต์ดำของเถนขวาดที่มาทำเอาไว้นะพลายชุมพลก็จะต้องช่วยแก้พลายชุมพลก็เลยแปลงเป็นมอญเรียกว่ามอญแปลงเป็นท่าลำถ้าสมัยก่อนนี่เขาเรียกว่าเป็นท่าลำมอญแปลงครูบาอาจารย์ด้านศิลปะนาฏศิลป์ท่านประดิษฐ์เป็นบทคำร้องเป็นท่าลำมานุ่งผ้าตาหมักลุกของรามันใส่เสื้อลงยันเหมาะเหม็งแล้วก็พลายชุมพลนี่ก็จะต้องเสกแป้งผัดหน้าด้วยนี่แหละครับเสกแป้งผัดหน้าเนี่ยท่านถือเอาเป็นพระเลขพระยันทางด้านเมตตามหาเสน่ห์นี่แหละตัวสำคัญเลยของเคล็ดวิชามอญแปลงขึ้นชื่อว่ามอญแปลงคุณเอ้ยถ้าไม่ดีไม่มอญไม่แปลงว่ากันอย่างนั้นแปลงทั้งทีต้องแปลงให้ดีมอญแปลงเป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในสี่ของพระชุดกิมตึงคือสี่กรมอญแปลงปักคำรอบแล้วก็ปลกชุมพลพระชุดกิมตึงเป็นชุดพระเนื้อดินซึ่งเป็นพระชุดเก่าแก่เลยเป็นกรุสุพรรณบุรีนะมีพุทธคุณสูงทางเมตตามหานิยมเป็นอย่างยิ่งไม่แพ้พระขุนแผนเมืองสุพรรณเนี่ยท่านว่ากันไว้อย่างนี้เลยทีเดียวครับอ้าวก็สรุปรวบรัดตัดความว่าตะกรุดมอญแปลงของหลวงปู่ครูบาคำฝั้นวัดกอโชคจังหวัดเชียงใหม่สร้างเสกทำตามตำรับตำราเคล็ดวิชาโบราณพระเลขพระยันมอญแปลงแปลงให้ดีขึ้นแปลงชีวิตหน้าที่การงานการเงินการทองให้ดีขึ้นยิ่งไปกว่านั้นก็ยังแปลงให้คนธรรมดาสามัญชนอย่างเราเราท่านๆเนี่ย มีเสน่ห์เป็นที่เสน่หาติดตาตรึงใจแก่ผู้พบเห็นเป็นที่เสน่หาต้องตาต้องใจแก่ผู้ที่เราหมายปองมุ่งมา่ปรารถนาเอาไว้ดังนั้นตะกรุดมอญแปลงของหลวงปู่ครูบาคำฝั้นแหมขนาดก็ไม่ได้ใหญ่แล้วครับขนาดยาวประมาณแค่2นิ้วเองจึงเป็นตะกรุดสุดขลังซึ่งผมอาจารย์ชาติราชครูเต็มใจนำมาเสนอท่านในคลิปนี้ครับท่านชมคลิปแล้วโอ้โหอยากจะได้สิตะกรุดมอญแปลงของหลวงปู่ครูบาคำฝั้นจะทำอย่างไรอ้าวท่านกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี QR code และเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาทีนี้ก็จะได้ติดต่อพูดคุยกันนะครับอ้าวก่อนจะจบท้ายคลิปนี้ขออนุญาตประสาทพรให้คุณผู้ฟังที่รักของผมทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
ศัตรูบีทาวินาศสันติ
ศัตรูบีทาวินาศสันติ
สวัสดีครับ